โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำปากพนังล่าง เริ่มทำการเปิดประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ทุกบาน เพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเล หลังจากฝนตกอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเริ่มทยอยติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ นายธีรยุทธ์ศรีสุเทพผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่าง สำนักงานชลประทานที่ สิบห้า เปิดเผยว่าหลังจากเริ่มมีฝนตกต่อเนื่องในจังหวัดนครศรีธรรมราช ประกอบกับมีน้ำทะเลหนุน ส่งผลให้ระดับน้ำในคลองต่างๆ ในสวนลุ่มน้ำปากพนัง ซึ่งอยู่เหนือประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ เพิ่มขึ้นจากบวก ศูนย์จุดสาม เมตร จากระดับน้ำทะเล เพิ่มเป็นบวก ศูนย์จุดหก เมตร จากระดับน้ำทะเล ดังนั้นคณะกรรมการจัดการน้ำ ประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ หรือ เจ เอ็ม ซี จึงมีมติให้เปิดประตูระบายน้ำทั้ง สิบ บาน สูง ห้า เมตร จากความลึกของประตูระบายน้ำที่ แปด เมตร เพื่อพร่องน้ำลงสู่ทะเล รองรับน้ำฝนที่จะตกลงมาเพิ่ม และสภาวะน้ำทะเลหนุนสูง ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ซึ่งหากระดับน้ำสูงที่บวก ศูนย์จุดเจ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล ก็จะส่งผลให้น้ำในคลองล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้าน และพื้นที่การเกษตร รวมถึงเร่งกำจัดผักตบชวาเพื่อไม่ให้ไหลออกสู่อ่าวปากพนัง ส่งผลกระทบกับชาวประมงพื้นบ้าน นอกจากนี้ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปากพนังล่าง ได้กล่าวถึงความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ว่า ได้กำหนดติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ยี่สิบหก เครื่อง ซึ่งได้ทยอยนำเครื่องสูบน้ำที่ส่งไปช่วยเหลือสถานการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่ภาคอีสานและภาคกลาง ลงมาในพื้นที่เบื้องต้นได้ติดตั้งในพื้นที่บ้านแสงวิมาน ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนังไปแล้วจำนวน สี่ เครื่อง พร้อมเสริมคันดิน เพื่อป้องกันน้ำทะเลหนุนเข้าท่วมสวนส้มโอทับทิมสยามแล้ว
แล้วก็เราเริ่มที่จะบริหารจัดการน้ำโดยการเปิดปิดประตูระบายน้ำอุทกวิภาพประสิทธิ์เนี่ย ตั้งแต่วันที่เจ็ด ตุลาเป็นต้นมานะครับเราก็จะพยายามที่จะ ผสมน้ำก็เรียกผสมน้ำให้น้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยเข้ากันตอนนี้ระดับน้ำในพื้นที่ทางด้านเหนือก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งวันนี้ณณปัจจุบันเนี้ยตอนนี้น้ำทะเลหนุนขึ้นมาแล้วเหลือประมาณขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหก แล้ว แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่มีผลกระทบกับพื้นที่การเกษตรทางด้านบนเราก็เตรียมแผนที่จะเอาเครื่องสูบน้ำมาลง แล้วนะครับแต่ตอนนี้เครื่องสูบน้ำส่วนใหญ่ก็ยังติดภารกิจอยู่ที่ภาคกลางและภาคอีสานนะครับซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มติดที่ ประตูระบายน้ำบ้านแสงวิมานแล้วนะครับ สี่เครื่องนะครับ
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที เวท ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด